คาเนเอะเรียนเสร็จก็ไปด้วยเหรอ
อืมแล้วพี่ล่ะ
สบายมาก แต่อย่าให้เสียการเรียนแล้วกันนะ
ค่ะ เฮ้ย เอาละ
เออ อรุณสวัสดิ์
อรุณสวัสดิ์โทโนะคุง มาแต่เช้าเลยนะ
ซิบิดาก็ด้วย ไปชายหาดมาเหรอ
อืม
ขยันจังนะ
เอ๊ะ ไม่ขนาดนั้นหรอก <laughs> ไว้เจอกันนะโทโนะคุง
อืม
เข้าใจนะ ถึงเวลาที่ทุกคนต้องตัดสินใจแล้ว เอามาส่งครูภายในวันจันทร์นะ กลับไปปรึกษาที่บ้านให้ดีแล้วค่อยเขียนล่ะ
คุณซาซากิดูเหมือนจะไปต่อมหาลัยโตเกียวล่ะ
ยอดเลย อย่างฉันต้องวิทยาลัยที่คุมาโมโตะแง่แง่
คานาเอะล่ะ
ฮะอืมอืมอืม
ทำงานเลยละสิ
อืม
นี่เธอไม่ได้คิดที่ไหนไว้เลยสิท่า
แค่โทโนะคุงก็เต็มหัวแล้วนี่
ไรนะต้องมีแฟนอยู่ที่โตเกียวชัวร์ป้าบเลย
ไม่เอานะ
<laughs> ยังไม่คล่องอีกเหรอ
อืม รออะไรกันนะ
อย่าไปคิดที่ปวดหัวดีกว่าน่าอีกเดี๋ยวก็เป็นเองนั่นแหละ
พี่เนี่ยมองโลกในแง่ดีจังเลยนะ
อะไรกันนี่ร้อนใจต่างหาก
ขืนเป็นแบบนี้มีหวังไม่ได้บอกก่อนเรียนจบแน่เลยอะ ขอบคุณนะคะพี่
เดี๋ยวพี่มารับนะ
ไม่ต้องหรอกค่ะเดี๋ยวหนูขี่รถกลับเอง
อะสมิดาก่อนจะกลับเหรอ
เออ เธอนะคุณก็ด้วยเหรอ
ใช่ กลับด้วยกันมา
ถ้าตอนนี้ฉันมีหางเหมือนสุนัขแล้วก็ มันคงกำลังสั่นดิกๆด้วยความดีใจอย่างออกนอกหน้าอยู่แน่ๆเลย ไอ้โล่งใจจังโชคดีไปที่ตัวเองไม่ใช่สุนัขนั่นเนี่ย เรานี่ก็ชักจะเพี้ยนขึ้นทุกวันแล้วแฮะ แต่ถึงยังไงเราก็มีความสุขที่ได้กลับบ้านพร้อมกับโทโนะคุงละ โทโนะคุงออกจะแตกต่างจากเด็กผู้ชายทั่วไปอยู่นิดหน่อยมาตั้งแต่แรกๆแล้ว
โทโนะทาคากิครับ ผมชินกับการย้ายโรงเรียนเพราะงานที่บ้านแล้ว แต่ยังไม่ค่อยชินกับเกาะนี้เท่าไหร่ฝากตัวด้วยนะครับ
ตั้งแต่ที่เขาย้ายมาตอนมสองฉันก็ชอบเขาในทันที และฉันก็โหมอ่านหนังสืออย่างหนักจนได้เรียนมปลายที่เดียวกัน ยิ่งทุกครั้งที่ฉันเห็นโทโนะคุงฉันก็ยิ่งชอบเขามากขึ้นเรื่อยๆ จนฉันกลัว ทุกวันมันช่างแสนทรมานแต่ก็เป็นสุขทุกครั้งที่ได้พบกับเขาฉันเองก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะทำยังไงดี โทโนะคุงเอาเหมือนเดิมเลยนะ
มันก็อร่อยนี่สมิดาเนี่ยขนาดเลือกน้ำยังเลือกจริงจังเลยนะ
อือ
งั้นไปก่อนนะ
เออเออ นมกล่องหนึ่งค่ะ
เก้าสิบเยนจ้ะ
นี่ค่ะ
ขอบคุณที่อุดหนุนนะ
อ๋ออ๋อ
อืม ได้แล้วเหรอซื้ออะไรมา
อืมก็ไม่รู้จะเอาอะไรดีอะโทโนะคุงบางทีก็เขียนเมลมาหาใครสักคน ทุกครั้งที่เห็นฉันก็จะพานคิดว่าถ้าเป็นเมลที่ส่งถึงฉันก็คงจะดีนะ ฉันเฝ้าหวังอยู่แบบนั้นมาตลอด คาบูฉันกลับมาแล้วจ้าคาบูคาบูมานี่ฉันกลับมาแล้วนะ ประกาศจากสำนักงานเทศบาลค่ะเวรเจ้าหน้าที่ร้านค้าหน้าสถานีผลัดต่อไปคือ
นักเรียนชั้นม หกทับหนึ่ง ซุมิดะ คานาเอะ อาจารย์อิโต้เรียกพบ
แฟนโทโน่นี่นะ
ใช่ที่ไหนกันล่ะ
คนที่ยังไม่ได้ส่งแบบสอบถามเหลือแค่สุมิดะเองนะ
ขอโทษค่ะ
คือว่านะถึงครูจะพูดแบบนี้แต่เธอไม่ต้องกังวลขนาดนั้นหรอก อาจารย์สุมิดะเขาว่ายังไงบ้างล่ะฮะ
ไม่ค่ะ
ถ้ายังเลือกไม่ได้ตอนนี้จะลองสอบวิทยาลัยที่เกไนดูไหม
แต่ว่า ไม่ได้เกี่ยวกับพี่สักหน่อย ก็เรา ทั้งเรื่องที่เริ่มโต้คลื่นเพราะได้พี่กล่อม ทั้งเรื่องผู้ชายที่ตัวเองชอบ เรายัง ไม่ได้เรื่องเลยสักอย่างหนึ่ง
ขอบคุณที่อุดหนุนนะจ๊ะ
ไม่หรอกค่ะ หนูไปก่อนนะคะ พอไปถึงที่โทโนะคุงอยู่ ฉันกลับรู้สึกทรมานใจยังไงก็ไม่รู้ โทโนะคุง
สุมิดะไปไงมาไงถึงมานี่ได้อะ
<laughs> เห็นรถโทโนะคุงจอดอยู่ ก็เลยมาดูน่ะ ไม่ว่ากันนะ
อืมเหรอฉันดีใจต่างหาก วันนี้ไม่อยากจะเห็นเธอที่ลานจอดรถนะ
ฉันก็เหมือนกัน เขาอ่อนโยนเหลือเกิน จนบางครั้ง ฉันแทบจะร้องไห้ออกมา นี่โทโนะคุงจะสอบเข้าไหม
อืม มหาลัยในโตเกียวน่ะ
โตเกียว งั้นเหรอ อย่างที่คิดเลยแฮะ
ทำไมเหรอ
ก็ดูเธออยากไปที่ไกลๆยังไงก็ไม่รู้สิ
แล้วสุมิดาล่ะ
อืม ฉันน่ะวันพรุ่งนี้จะทำอะไรยังไม่รู้เลย
ก็เป็นเหมือนกันทุกคนละ
โกหกน่ะโทโนะคุงด้วยเหรอ
แง่สิ
ดูเธอไม่เหมือนคนโลเลเลยนะ
บางทีฉันอาจจะเป็นคนโลเลก็ได้ ก็แค่ทำเรื่องที่ตัวเองพอจะทำได้ ไม่มีอะไรมากหรอก
งั้นเหรอ นั่นสินะ
หืม พับเครื่องบินเหรอ
อืม
อ่าสุดยอด
ตั้งห้ากิโลเมตรต่อชั่วโมงแน่
เอ๊ะ
คงไปฐานยิงจรวดมินามิทาเนะแล้วมั้ง
อ๋อ
ปีนี้ก็ว่าจะปล่อยจรวดขึ้นไปตั้งนานแล้วนี่นะ
ใช่ ถึงจะนานกี่ปีก็จะไปให้ถึงส่วนในสุด ของระบบสุริยะเลยล่ะ
ลูกน่าจะไปคุยเรื่องอนาคตกับคานาเอะเขาหน่อยนะ น้องก็ยังเฉยแฉะอยู่เลยนะ
ไม่เป็นไรหรอกค่ะ เด็กคนนั้นก็ไม่ใช่เด็กๆแล้วด้วย หนูเองก็เคยเป็นแบบนั้นมาก่อนนี่นา
นี่คาบุ โทโนะคุงเขาก็ยังไม่รู้เลยล่ะ เหมือนกับฉันเลยนะ โทโนะคุงเนี่ย
ที่จริงแล้วตัวผมเอง ก็ไม่เคยนึกฝันมาก่อนว่ามันจะเป็นการเดินทางที่แสนโดดเดี่ยว ลอยเคว้งอยู่ท่ามกลางความมืดมิดที่ดำสนิท หมดโอกาสพบเจอแม้อะตอมไฮโดรเจนใดๆ ทำได้เพียงเชื่อมั่นอย่างแรงกล้าว่าจะได้เข้าใกล้ ความลี้ลับของโลกที่อยู่ลึกลงไป แล้วปลายทางของพวกเราจะไปสิ้นสุดที่ตรงไหน จะไปได้ไกลเพียงใด ผมเริ่มพิมพ์ข้อความโดยไม่มีปลายทางตั้งแต่เมื่อไหร่กันนะ
คานาเอะจะต่อที่ไหนเลือกไว้หรือยัง
อืม ยังไม่รู้เลยว่าจะไปไหนดีอะแต่ช่างเหอะ หนูตัดสินใจแล้วล่ะ หนูจะเริ่มที่ทำได้ไปทีละอย่าง เดี๋ยวมานะคะ หลังจากวันนั้น พายุไต้ฝุ่นก็พัดผ่านไป อากาศบนเกาะก็เลยเย็นสบายขึ้น สายลมที่พัดโบกต้นอ้อยโชยมาพร้อมกับอากาศเย็นสบาย ท้องฟ้าก็เหมือนจะอยู่สูงขึ้นไปอีก หมู่เมฆลอยล่องอย่างนุ่มนวล บรรดาเพื่อนร่วมชั้นที่ขี่รถมาโรงเรียนก็เริ่มใส่แจ็คเก็ตตัวบางๆกันแล้ว ตอนฉันโต้คลื่นสำเร็จทั้งที่ยังเล่นได้ไม่ถึงครึ่งปีคือช่วงกลางเดือนตุลาที่ยังถือว่าเป็นหน้าร้อนอยู่ สภาพอากาศเย็นวันนี้แจ่มใส แรงลมสูงสุดวัดได้ที่ประมาณแปดเมตรค่ะ
ได้ยินว่าคุณซาสกิถูกยามาดะสารภาพรักแน่
ยอดไปเลยนะ เอ๊ะ วันนี้คานาเอะดูอารมณ์ดีจังเลยอะ
มีเรื่องอะไรดีๆกับโทโนะคุงมาแล้วสิ
เอ้ย ไม่จริงนะ
ไม่จริงนะ
ตรงนี้สำคัญนะ
วันนี้แหละ เราจะต้องสารภาพรักกับโทโนะคุงให้ได้ ถ้าไม่บอกในวันที่โต้คลื่นสำเร็จ จากนี้ไปเราคงจะไม่มีโอกาสได้บอกอีกแล้ว
สุมิดะ
โทโนะคุง
กำลังจะกลับเหรอ
อืม
งั้นเหรอ งั้นเรากลับด้วยกันนะ
อ่า อืม
เอ๋วันนี้สุมิดะเลิกเร็วจังแฮะ
อืม
หืม มีอะไรเหรอ
อย่าไปเลยนะ
ฮะ
เออ ขอโทษนะไม่มีอะไรหรอก
ไม่ติดเหรอ
อืมแปลกจังเลยแฮะ เสียเหรอ
อืมสงสัยหัวเทียนจะบอดแล้วมั้ง ใช้มานานหรือยัง
อ๋อของพี่สาวอ่ะ
ตอนเร่งสม่ำเสมอไหม
ไม่ค่อยละมั้ง
วันนี้จอดทิ้งไว้ที่ร้านนี่ก่อน พอถึงบ้านเขาเรียกคนมาขนไปนะเดินกลับด้วยกันแล้วกัน
เอ๊ะ ฉันเดินกลับคนเดียวได้โทโนะคุงกลับไปก่อนเถอะนะ
จากตรงนี้ไปใกล้นิดเดียวเอง
เออ
แล้วนานๆทีได้เดินบ้างก็ดี
โทโนะคุง ขอร้องละ
อืม ฮะ เป็นอะไรไปเหรอ
ขอโทษนะ ไม่มีอะไรหรอก ขอโทษ
ซูมิดะ
ฉันขอร้องละเธออย่าทำดีกับฉันไปมากกว่านี้เลยนะ ราวกับ ควันสีดำพยายามจะเหยียดแขนให้ถึงฟากฟ้าด้วยการยิงวัตถุขนาดใหญ่นั่น เพื่อทอดสายตาหาอะไรสักอย่างที่อยู่อีกฟากอันแสนไกล เหตุผลที่โทโนะคุงแตกต่างจากคนอื่น ฉันรู้สึกเหมือนจะพอเข้าใจขึ้นมาบ้าง และขณะเดียวกัน ฉันก็รู้ตัวว่าโทโนะคุงไม่เคยมองมาที่ฉันเลย แม้แต่ครั้งเดียว เพราะงั้นวันนั้น ฉันจึงไม่อาจบอกอะไรกับโทโนะคุงได้ โทโนะคุงมักจะดีกับฉันเสมอ ใจดีกับฉันมากๆ แต่ว่า โทโนะคุงมักจะเฝ้ามองไปที่ไหนสักแห่ง ที่อยู่ห่างไกลคนละฟากกับฉันตลอดเวลา ฉันคงไม่สามารถเติมเต็มความปรารถนาให้กับโทโนะคุงได้ แต่ถึงยังไง แต่ถึงยังไงตัวฉัน ไม่ว่าจะวันพรุ่งนี้ วันมะรืนหรืออีกหลายๆวันถัดไป ก็ยังไม่อาจจะตัดใจจากโทโนะคุงได้ ฉันเอาแต่ร้องไห้ฟูมฟาย เฝ้าคิดถึงแต่โทโนะคุงจนเผลอหลับไป